สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ มาดูเสน่ห์ในตัวคุณกัน นะมาดูกันว่าเสน่ห์ใดในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนต่างก็ชื่นชมแล้วก็หลงรัก นะวันนี้มีไพ่ให้เลือก3กองค่ะกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะตั้งใจอธิษฐานขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าเสน่ห์ใดในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนต่างก็รู้สึกหลงรักนะแล้วก็ชื่นชมนะคะ ผู้คนในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงในแง่ของความรักอย่างเดียวนะคะหมายถึงคนอื่นๆนะ ผู้คนรอบข้างนะเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะเพื่อนร่วมงานนะใครที่ได้พบเห็นคุณนะเขาเห็นว่าคุณมีเสน่ห์ในด้านไหนนะที่ทำให้ผู้คนต่างรู้สึกชื่นชมแล้วก็รู้สึกหลงรักในตัวคุณนะคะ หายใจเข้าหลับตาเนาะหายใจเข้าลึกๆรู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกรู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆมาจดจ่ออยู่ที่หว่างคิ้วนะคะ ส่งกระแสจิตมาที่หว่างคิ้วนะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีว่าเสน่ห์ของคุณที่ทำให้ผู้คนชื่นชมและหลงรักคืออะไร หายใจลึกๆรู้สึกสดชื่นอีกครั้งและหายใจออกรู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจมากที่สุดในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนรู้สึก ชื่นชมและหลงรักคืออะไร หากคุณรู้สึกสับสนให้ฟังมากกว่า1กองนะแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวสามารถเลือกกองเดียวได้เลยนะคะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause เนาะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำทำนายกันเลยเริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนนะคะอ่ะ ขอดูกองที่1ก่อนละกันนะคะว่า เสน่ห์ นะใดในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหลงรัก นะแล้วก็รู้สึกชื่นชมในตัวคุณนะหยิบไพ่3ใบนะคะใบที่1มาค่ะ ว้าว ใบที่1ก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วนะอ่ะใบที่2ค่ะโอ้โห หล่นมาเองเลย ใบที่2เป็นความสมใจสมปรารถนาและใบสุดท้ายค่ะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิโอเคอ่ะชัดเจนมากๆสำหรับคนที่เลือกกองที่1นี้นะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่านี่น่าจะเป็นเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้คนรู้สึกชื่นชมชื่นชอบแล้วก็รู้สึกหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนรู้สึกชื่นชอบนะชื่นชมและหลงรักหลงไหลในตัวคุณคือความมั่นใจในตัวคุณค่ะนี่คือเสน่ห์ของคุณเลยนะ คุณมีความมั่นใจในตัวเอง คุณมีความรับผิดชอบ นะ คุณมีความ เชื่อมั่นในตัวเอง นะคะมีเป้าหมายในชีวิตอะนะแล้วก็เป็นคนที่มีความมุมานะ มีความพยายามมีความวิริยะอุตสาหะนะคะมีความรับผิดชอบสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ มีความ แน่วแน่ในเป้าหมายในชีวิตของตัวเองนะคะเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะแสดงออกอย่างจริงใจนะคุณรักใครคุณก็แสดงออกแบบนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเป็นคนที่รู้สึกอย่างไรก็จะแสดงออกอย่างนั้นนะถ้าไม่ชอบอะไรคุณก็จะชัดเจนว่าคุณไม่ชอบคุณกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะ บอกความรู้สึกหรือ ความคิดเห็นของตัวเองกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองนะคะแล้วก็กล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะ เพิกเฉยนะหรือกล้าที่จะ บอก ความรู้สึกที่ไม่ชอบชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณกล้าที่จะสื่อสารนะคุณมีความกล้าแล้วคุณมีความมั่นใจในตัวเองแล้วคุณมีความแบบว่าซื่อสัตย์จริงใจอ่ะนะ แล้วคุณเป็นคนรักใครรักจริงนะหากมีความรู้สึกดีๆกับใครไม่ว่าจะเป็นในเชิงของชู้สาวเนาะในความรักแบบความรักหรืออาจจะเป็นความนิยมชมชอบเพื่อนฝูงรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณเคารพใครคุณรักใครนะคุณมีความรู้สึกดีๆกับใครคุณจะแสดงออกอย่างชัดเจนนะแล้วคุณเป็นคนทุ่มเทด้วยนะรักใครรักจริงแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้คนที่คุณรักเนี่ยได้รับรู้นะ คุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากๆนี่คือมันทำให้คนรู้สึกชื่นชมนะแล้วก็รู้สึกหลงรักในตัวคุณนะเพราะคุณเป็นคนจริงใจอ่ะคุณเป็นคนจริงใจแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนซื่อๆนะคะเป็นคนซื่อๆมีความแสดงออกไม่มีลับลมคมในคุณเป็นคนเปิดเผยเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคน มีความ ซื่อมีความไร้เดียงสาในตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นคนตรงๆนะคะ สามารถสื่อสารอะไรตามความรู้สึกของตัวเองได้อย่างตรงๆนะเปิดเผยจริงใจนะแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะมีความ กล้าหาญในการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความกล้าหาญแล้วก็กล้าที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่คุณกระทำลงไปในทุกๆเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เลย มีความมั่นใจในตัวเองแล้วทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำก็มักจะเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละนะเพราะนั้นแล้ว คุณก็จะค่อนข้างที่จะมี พลังบวกเนาะในตัวเองค่อนข้างมากนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคือคุณมีความวิริยะมีความอุตสาหะมีความ ตั้งใจในการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีมันทำให้คุณน่าชื่นชมนะแล้วก็เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของใครหลายๆคนนะแล้วมันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณดูน่าหลงรักน่าหลงไหลด้วยนะคะ นี่ก็คือลักษณะที่ต้องบอกเลยทำให้ใครหลายๆคนหลงรักหลงไหลแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณนั่นเอง ใครแล้วนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะอ่ะต่อมาค่ะกองที่2กันบ้างนะมาดูกันว่าเสน่ห์ในตัวคุณเนาะนะคะ ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกชื่นชอบชื่นชมแล้วก็หลงรักในตัวคุณคืออะไรหยิบ3ใบนะคะใบที่1มาค่ะ ว้าว ใบที่2มาค่ะ ว้าวและใบที่3มาค่ะ ว้าว โอเคโอเคดูจากพลังงานตรงนี้นะต้องบอกเลยนะมีอะไรบ้างเอ่ย coolness splendidly นะคะแล้วก็ confinement นะคะโอเคนะ3ใบนี้นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า เสน่ห์ในตัวคุณเนาะที่ทำให้ผู้คนชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบและหลงรักหลงไหลในตัวคุณนะ ต้องบอกว่า คุณเป็นคนใจเย็น ใจเย็นมากด้วยนะ คุณเป็นคนมีความอดทนสูงมากเป็นคนใจเย็นมากนะ แล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของผู้อื่น นะ มีความแคร์ความรู้สึกของผู้อื่นมีความอดทนสูงมากเลยอ่ะคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากเป็นคนใจเย็นมากเป็นคนที่พยายามมอง ผู้อื่นในแง่งามมากๆมองทุกผู้คนในแง่ดีมากๆคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วคุณมีความมุมานะมีความวิริยะอุตสาหะในการนำพาชีวิตของตัวเองไปสู่เป้าหมายด้วยนะ เสน่ห์ของคุณคือความอดทน คือความใจเย็น ใครที่ได้อยู่ใกล้คุณจะรู้สึกเย็นสบายไปด้วยรู้สึกสงบเยือกเย็นไปด้วย รู้สึกดีไปด้วยแม้กระทั่งคนที่เขารู้สึกไม่ชอบคุณหรือรู้สึกไม่ดีกับคุณก็แล้วแต่นะ แต่เมื่อเขาได้อยู่ใกล้คุณต้องบอกเลยว่าเขาก็จะรู้สึกชื่นชมในตัวคุณหรือชื่นชอบในตัวคุณมากๆเลยเพราะว่า ไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณขนาดไหนคุณก็ยังอดทนคุณก็ยังใจเย็นคุณก็ยังทำดีกับเขาต่อไปมันทำให้คุณสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้นะถึงแม้เขาจะไม่เคยไม่ชอบคุณมาก่อนเคยรู้สึกไม่ดีกับคุณมาก่อนแต่เมื่อได้รู้จักเนื้อแท้ของคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึก ต้องยอม ยอมกับความดียอมกับความใจเย็นยอมกับความอดทนยอมกับความคิดดีคิดบวก ยอมกับความเป็นคนดีมีเมตตาของคุณนะสิ่งเหล่านี้คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณหรือมีความรู้สึกหลงรักในตัวคุณ มีเสน่ห์มากนะ ใจเย็นมากนะ อดทนมากนะ พยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีมากๆแล้วพยายามที่จะเข้าใจผู้คนมากๆแล้วมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนมีความมุมานะมีความวิริยะอุตสาหะนะมีความ เป็นคนที่มีความคิดดีอ่ะ คุณสามารถมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่งามในแง่ดีมีทัศนคติที่ดีกับทุกๆเรื่อง ได้ตลอดเวลา มันทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นเสน่ห์ในตัวคุณมากๆเลยทำให้ใครๆที่อยู่ใกล้คุณก็ได้รับพลังบวก นะหรือได้รับพลังงานดีๆเหล่านี้ทำให้ใครหลายๆคนที่อยู่ใกล้คุณหรือรายล้อมรอบตัวคุณรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณแล้วก็หลงเสน่ห์ในตัวคุณมากๆเลยเนาะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วกองที่3ค่ะมาดูกันว่า เสน่ห์ใดในตัวคุณที่ทำให้คนรู้สึกหลงรักหลงไหลในตัวคุณและรู้สึกหลงเสน่ห์ในตัวคุณชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณ3ใบนะใบที่1มาค่ะโอ้โห Ten of Cups มาใบแรกเลยใบที่2มาค่ะโอเค Knight of Pentacles และใบสุดท้ายค่ะ โอ้โห Ace of Cups นะคะต้องบอกเลยนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณนะ ที่ทำให้ใครหลายๆคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนะ ต้องบอกว่าเป็นความใจดี เป็นความมีน้ำใจเป็นความมีเมตตา คุณเป็นคนมีน้ำใจมากๆเลยนะเป็นคนมีเมตตาเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนมีน้ำจิตน้ำใจที่งดงามเป็นคนที่ น้ำใจงามที่สุดนะมีน้ำใจที่งดงามนะมีความเมตตากรุณาปราณีนะเป็นคนที่มีความมีจิตใจที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้คนนะเป็นคนที่ ใครอยู่ใกล้แล้วเหมือนอยู่กับครอบครัว นะคุณเป็นคนที่รักครอบครัวรักคนรอบข้างนะมีความรักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างอย่างเต็มที่ เสน่ห์ในตัวคุณที่ต้องบอกเลยว่าทำให้คนหลายๆคนรู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณและหลงรักหลงไหลในตัวคุณก็คือความเมตตา ความมีน้ำใจความกรุณาปราณีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความอบอ้อมอารีนะ ความอ่อนโยน นะความอ่อนโยนของคุณความเมตตาของคุณความมีน้ำใจของคุณนะความล่าเริงสดใสเบิกบานของคุณความอบอุ่นของคุณคุณเป็นคนอบอุ่นน่ะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นในตัวเองใครอยู่ใกล้รู้สึกสบายใจมากๆใครอยู่ใกล้ก็ได้รับน้ำจิตน้ำใจจากคุณความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความอบอ้อมอารีจากคุณใครอยู่ใกล้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากคุณนะคนที่อยู่ใกล้หรือคนที่อยู่รอยล้อมรอบตัวคุณนะรู้สึกดีมากๆที่ได้อยู่ใกล้คุณหรือได้รู้จักคุณเพราะคุณมีน้ำใจนะชอบช่วยเหลือนะขอความช่วยเหลืออะไรก็พร้อมจะช่วยเหลือหรือบางครั้งบางที ยังไม่ได้ขอความช่วยเหลือคุณก็พร้อมที่จะให้คุณมีหัวใจของผู้ให้อ่ะนะคอยช่วยเหลือคอย support คอยดูแลคอย take care เอาใจใส่คอยใส่ใจผู้คน ช่วยเหลือผู้คนมีน้ำใจนะเมตตานะแบ่งปันนะ แล้วก็คอย support ผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอนะใครล้มใครที่ไม่สบายกายไม่สบายใจคุณฉุดให้เขาลุกขึ้นมาได้สม่ำเสมอนะคะ คือคุณมีความเมตตาสูงมากนะคะนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณแล้วหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเหลือเกินนะ มันทำให้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณหรือคนที่ได้อยู่ใกล้คุณเนี่ยได้สัมผัสรับรู้ถึงความรู้สึกเมตตาในตัวคุณค่อนข้างมาก อยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้ว happy มีความสุขอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า คุณเป็นที่พึ่งที่พาให้กับใครหลายๆคนได้ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจสุดๆไปเลย นี่คือเสน่ห์ในตัวคุณที่ใครหลายๆคนก็รู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้แล้วชื่นชอบชื่นชมในข้อดีหรือจุดดีตรงนี้ของคุณมากๆเลยเนาะ โอเค ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน ตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย